ครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับตรงนี้อำเภอเมืองของพี่นี่ขออนุญาตพี่ชื่ออะไรนะครับพี่ออนนะฮะก็คือก่อนหน้านี้ทุเรียนก่อนจะใช้ยิปซัม
ออน
Dr.Thon เนี่ยมันอาการเป็นไงบ้างฮะพี่
มันจะตา
<laughs> มันจะตาย
ย
อา
มันเป็นอย่างนี้ครับพี่
จ้ามันจะตาย
มันจะตายนะฮะ
มันจะตายไม่ได้หลดน้ำไม่คัดน้ำ
ทีนี้บังเอิญว่า พี่ออนนี่เขายังไม่ เข้าใจในการใช้ยิปซัมก็คือถ้าต้นนี้ประมาณ1 ปีใช่ไหมพี่1 ปีเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือมันกำลังจะตาย
จ้า มันจะตาย
แล้วก็แบบใบมันยังไงฮะไม่กิ่งยังไงฮะ มันยืนมันกิ่งไม้กวาด
มันแห้งกิ้งมันกานมันยังไงไม่รู้
อ๋อเป็นกิ่งไม้กวาดนะเหมือนของคุณเหมือนกับของผู้ใหญ่สมปองนะตอนนั้นพอใช้ไปในรอบนี้ก็คือรอบแรกนะพี่นะใช้ประมาณกี่วันละ
จ้ะ 10 วันหลายวันตั้งแต่เอาเข้าไปมอนรอบแล้วพี่มอน 15 วันได้แล้ว
ประมาณ 15 วันนะดูนะฮะมันจะยืดออกมานะดู15 วันแต่ว่าบังเอิญว่าพี่เขาใส่น้อยไปหน่อยนึงคือถ้า1 ปีเนี่ยต้องใส่1 กิโลนะฮะ แต่ก็ยังดีนะพี่ว่าดูแล้วมันดีขึ้นไหมดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นนะแล้วพอใจไหม
ก็พอใจที่ว่าฉายมานั้น
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวพี่ก็ต้องใส่
แต่ก็ใส่อีกทีเนี่ย
ต้องใส่เพิ่มไปนะดูนะครับเนี่ยทั้งแปลงฮะของพี่เขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบเป็นก้านไม้กวาด
นะ
เป็นก้านไม้กวาด
ปีนี้ภัยแล้งเจอภัยแล้ง
ไปแล้วเดี๋ยวพี่มาดูตรงนี้หน่อยพี่ตรงนี้หน่อยตรงนี้ดูฮะเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้
ภัยแล้ง
เห็นไหม
ภัยแล้งขึ้นมา
เนี่ยแล้วก็ยืนตายอย่างเงี้ยยืนแบบนี้
เป็นภัยแล้ง
เป็นอย่างนี้ยืนตายฮะ
โอ้
ได้จะใช่อีก
พอใส่แล้วมันก็จะยืดนะฮะแต่ว่ามันจะปุ๊บปั๊บทันทีไม่ได้พอ15 วันเนี่ยก็ถือว่าอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็ ข้อสำคัญนะฮะยิปซัม Dr.Thon เนี่ยก็คือ1ดูนะ พวกเพลี้ยจะไม่กินเพลี้ยจะไม่ลงถ้าคุณสามารถใส่ได้สัก3 รอบเนี่ยผมรับประกันได้ว่าเพลี้ยเนี่ยคือลงก็ลงน้อยแต่ส่วนมากก็ลงมากินแล้วมันก็จะไปนะครับเพราะว่า มันจะดูดยิปซัมก็มีกำมะถันดังนั้นนะพี่ก็ใส่อีกรอบนึงนะแต่ผมว่าดูแล้วดีขึ้นนั่นแหละแต่ว่ามันยังไม่ถึงแบบว่ากินสมบูรณ์เต็มที่เพราะว่าพี่ใส่น้อยไปเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้นะพี่นะแห้งอย่างนี้นะ
โอ้โฮ
<laughs> โอเค
นี่เลือดตาย
โอเค
โอ้โฮอันนี้นะครับ
ทั้งหมดมีกี่ต้นนะพี่
180 ต้น
180 ต้นพี่ต้องใส่ต้นละโลก็ประมาณกี่กระสอบนะ
พี่มอนแป๊บซอบใช่ไหม
ประมาณ
8 กระสอบแต่พี่ใส่ไป 3 กระสอบใช่ไหม
8กระสอบครับ
2 กระสอบไม่หมด
2 <laughs> กระสอบ
โอ้
นี่ขนาดใส่ 2 กระสอบไม่หมดนะครับ
ใส่ต้นนี้ต้อง
2 กระสอบไม่หมด
หมายความว่า
ยังฟื้นนะ
50 กิโลใส่ไป180 กว่าต้นเนี่ยคือ <laughs> มันได้กันนี่มันบุญมากเลย <laughs> มันบุญมากเลย
2 กระสอบไม่หมด
โอ้ 2 กระสอบไม่หมดคือบังเอิญเนี่ยไม่ได้ติดต่อกัน
ใช้ไม่เป็น
อา
เดี๋ยวต้องเริ่มต้นใหม่ครับนี่นะครับดูนะครับนี่ขนาดใส่แบบเบาบางนะพี่ก็ยังบอกว่ามันฟื้นภายในกี่วันตอนนั้นพี่ใส่กี่วันนะมันฟื้นมา อาทิตย์ได้ไหม
เอ่อ สักอาทิตย์หนึ่งมองเห็นยอดขึ้นมาไง
นี่1 อาทิตย์นะนี่ขนาดใส่บางเบานะครับนี่ก็ใส่บางเบานะผงชูรสไม่ถึง
เออ
โอเคนี่ถือว่ามันบุญมากนะมันกินนิดเดียวมันยังขยับให้ได้ขนาดนี้เดี๋ยวพี่มารอบใหม่
ถึงตอนได้ทานนี้ก็ดีใจเหมือนกัน
ก็ดีใจ
เออ
นี่ขนาดพี่ก็บอกว่าถ้านี่ดีใจ
ขนาดกว่าไหมถึงต้นเลย
ดีใจแต่พอวางไม่ตายมองเห็น
สามารถทำให้ดีได้กว่านี้นะ
ขี้เหนียว ไม่ใช่ครับพี่เขาขี้เหนียว
<laughs>
ไม่ใช่ขี้เหนียวไม่รู้การใช้กฎการใช้ไม่รู้
พี่ลองดูก่อน
ไม่รู้
เออ
ผมแซวเล่นผมหยอกเล่น
<laughs>
ก็สรุปแล้วก็คราวนี้นี่ดูฮะเมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างนี้มันจะแห้งอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้ทีนี้ตอนนี้เราเอาง่ายๆนะพี่ก็ใส่180ต้นเนี่ย2
ตะ
กระสอบไม่หมด50 กิโลไม่หมดเนี่ยแต่ถ้าใส่แบบที่ผมว่าเนี่ยสมมติว่าเราใส่ครั้งแรกต้นละกิโลนะครับ
ต้นละโลนะ
พอรอบต่อ ต้นละกิโลนี่คือ2 รอบหลังจากนั้นครึ่งกิโลได้
เดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้สิเดี๋ยวมาใส่ให้คนงานใส่
ลองถ่ายรูปไป นี่พี่มองว่าใส่แค่นี้พี่พอใจนะพอใจมากนั่นหมายความว่า
ใจแล้ว
โอ้โหว่า180 180
<laughs>
เจ๊ไม่บอกนี่
ต้นใส่
เออ
ว่าใส่เท่าไหนเท่าไหน
ก็ตัวเองบอกว่าใส่แล้วมัน
ใส่แล้วมันรู้ว่ามันยอดออกนี่
แตกยอดโอเค คุณสา บอกว่าใช้ได้คุณสาสั่งไหม
ได้ ดูนะฮะนี่ขนาดที่ใส่แบบน้อยมากนะดังนั้นปริมาณเนี่ย
เนี่ย
ใส่สองกระสอบทั้ง
พอสมควร
สภาพอย่างนี้เนี่ย
แปลง
เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ตอนเจอภัยแล้งอะเนี่ยภัยแล้ง
เป็นอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวใส่ใหม่นะ
มันจะอยู่สภาพ
อันนี้ไม่
ใส่
นี้
ตายนะ
เนี่ยพอใส่แล้วมันจะดีขึ้น แล้วทำไมตอนนี้ไม่ใส่หรือยังไง
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่
ปกติแล้วใส่
ใส่แล้วแต่มัน
แต่มันฟื้น
อันนี้คือรอดตายนี่มันฟื้นแล้ว
อ๋อเมื่อก่อน
ฟื้นนะ
อ๋อ
แรก
มันจะแห้ง
มันเป็นก้านไม้กวาดอย่างนี้แหละ
อ๋อเมื่อก่อนมันไม้กวาดนะ
โอ้
ก้านไม้กวาด
แต่นี่ใส่บางเกินฮะใส่บางเกินแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรฟื้นครับเมื่อก่อนมันก้านไม้กวาดเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนของ
เนี่ยดู
เมื่อก่อนเหลือแค่ก้านนะ
พี่เอกทอง ตอนนี้มียอดแล้วก็โอเคนะ พี่ใส่เพิ่มอีกทีนึงใส่ต้นละกิโลเลยนะครับส่วนต้นกิโลก็ประมาณ
ได้ ต้นละโล
ต้นกิโล
ก็ต้นละกิโล
ท่อมก็ใส่ไปด้วยกระท่อม
ผมไม่ใช่ก้านได้
ใส่ขายไม่ได้อะ
แล้วบริษัทจะเปิดแล้ว
อยู่พุทธระยอนคอยแห้งนะ
โค่นทิ้งอะ
<laughs>
คอยจะแห้งนั่นต่างก็หายไปหมื่น
นี่นะครับนี่ขนาดใส่ปริมาณที่น้อยแต่ว่า
หายหมื่นหนึ่งนะไปหมดเลย
ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยคือใส่สมมติ1 ปีก็1 กิโลครั้งแรกนะครับเพราะว่าเขาไม่
ตะวัน
เคยกินเลยยิปซัมเลย
นี่
ดังนั้นยิปซัมของ Dr.Thon เน้นเรื่องก็คือ1ให้ธาตุอาหารรอง
ต้องให้มันดึง ง่าย เดี๋ยวออกมาใส่เองว่า
2ป้องกัน
ไม่ให้มันดึงย่าเลยเราใส่มาก
ศัตรูพืชนะครับ ความคือเราประหยัดอะไม่ต้องฉีดพ่นทางใบนะก็คือเพราะเขากินทางรากแล้วไม่ต้องกินพ่นทางใบเพราะว่าใบก็จะแข็งแรงฮะมันเงาพวกนี้นะนี่ขนาด พี่ก็ใส่15 วันฟื้นก่อนหน้านี้พี่บอกว่าจะใกล้ตายนี่ หมายความว่าจะปลูกใหม่อะพี่
กระร่องกระเร่งแล้วเตรียมพร้อมแล้ว
<laughs> อย่าบอก
ธาตุอาหารมันเพียงพอแล้วนะครับ
ยังพร้อมจะมาตัดใหม่เรามีพันธุ์ทุเรียนเอง
ครับ ครับ
อ่า
ทำพันธุ์ทุเรียนขายด้วย
โอเคเดี๋ยวพี่ใส่อีกรอบหนึ่งนะมันก็จะทำให้ ไอ้อะไรไส้เดือนมานะนี่ครับดูนะครับครับ
เนี่ยทำแปลงพ่อชำเองใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะ
นะ ได้
อ่านะครับนี่
เดี๋ยวผมจะลองเบอร์ไว้ให้ที่ใน YouTube ให้
ได้
ของพี่เลยนะครับ เดี๋ยวขอเบอร์ขึ้นพี่ไว้
สนใจพันธุ์ต้นกล้าก็มาได้เลยเนี่ยดูขนาดภัยแล้งนะยังไม่ตายความทน
มาได้เลย ครับ <laughs> ยังไม่ตาย
อ่า
ตามตอน แต่พี่ใส่นี่
มันอดทนนี่
ตกใจมากเลย180ต้นใส่ไม่ถึง50 กิโลครับผม
อ่า
นี่ครั้งแรกฟังแล้วตกใจ
180ต้นใส่ไป2 กระสอบ
<laughs> ไม่หมดด้วยไม่หมดด้วย
อืม
เจ๊ไม่บอก
ครับดังนั้นเดี๋ยวฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะเราเน้นเลยเน้นเรื่อง ก็คือ ธาตุอาหารรองนะครับจริงๆผมมองว่าธาตุอาหารหลักเพราะว่า NPK ที่ไหนมันก็มีแต่ทีเนี้ยพอใส่ปุ๊บเนี่ยดูนะฮะเนี่ยต้นพอออกมาใหม่ปุ๊บยอดเนี่ยยืดนะฮะแล้วก็ป้องกันแมลงนี่คือเพลี้ยไม่ลงเลยนะครับผมไป
เนี่ยดู
ที่สวนในสวนนึงเนี่ย
ยาไม่ได้ฉีดเลยเนี่ย
ยาไม่ได้ฉีดนะแต่คือมันป้องกันได้เพราะในยิปซัมมีกำมะถันนะกำมะถันเนี่ยแมลงไม่ชอบนะดูนะฮะ นี่ขณะที่ใส่แบบบางๆนะงั้นฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยก็ขอขอบคุณพี่มากนะเดี๋ยวรอบหน้าผมมาใหม่อีกทีนึง
คือให้มันชิมก่อนเนี่ยเขาใส่ให้มันชิมก่อน
แต่พี่ต้องใส่ ให้มันชิมก่อน
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
พอลิ้นมันรู้รสแล้วก็โอเคค่อยกิน
อ๋อได้
อืม
เต็มที่ลูก
ให้เขาปรับ
โหดร้าย
สภาพก่อน
อ๋อ
ใช่
ว่าโอเคกับไอตัวนี้แหละเราก็จะได้
อ่า
ครับ
มาลงใหม่ให้เพิ่มปริมาณให้กินให้อิ่ม
ให้ลูกกินให้อิ่มใช่
ครับ
จะได้สวยงามถ้าใครอยากได้ต้นกล้าพันธุ์ก็มาได้เลยนะคะ
ครับ มาได้โอเคเดี๋ยว
อ่า
พี่เขาปลูกต้นกล้านะเดี๋ยวไงเดี๋ยวก็ฝากด้วยพันกล้า
ทำกล้าเป็นแสนหนุนปีเป็นแสนต้น
ครับนู่นแผนทางนู้นลูกฝั่งนู้น
อยากได้ต้นพันธุ์ก็มาเลยนะแม่พันธุ์
นี่ครับ
แม่พันเนี่ย
มีเนี่ยแม่พันธุ์อย่างดีเลยแหละ
ครับโอ
รู้
ผลิตที่แสนเป็น
เค
ว่าแม่พันธุ์ชับ
แสนต้นต่อปีนะครับ
ครับ
อืม
แต่ใส่น้อยไปหน่อยแต่ก็ยังดีนะดูก็ดี
น้อย น้อยแต่ดี
ดีดีดีนะพี่นะงั้นก็พี่ก็
ดีจากต้นยืนตาย
นี่ดูต้นนี้
ดูแล้วก็คือ
มันโอเคยอมรับ
ยอมรับนะ ยอมรับนะเพราะว่าบางคนเขาไม่กล้าใส่ที่ว่าเป็นปูนขาวแต่ไม่ใช่พี่ ขาวเหมือนกันแต่มันคนละชื่อ
เขาว่าปวดข้าวจริง
แต่งั้นพี่ต้องบอกเขาว่าไม่ใช่ปูนขาว
ทีแรกไปใครไม่ยอมรับ
หาว่าผีนอกกายปุ๋ยข้า
อ๋อไปใครอยู่เฉยๆก่อน
อ่า
จะลองใส่ดูแฟน
แต่ไม่ได้พ้นเราคอยจ้าพี่มน
พี่นะเขาว่าเขาไม่อยากเชื่อ
ไม่อยากเชื่อ
ทีนี้ออนว่าให้คนงานมาลองใส่ดูที่
อ่า
ใส่ดูแล้วว่าอาการเป็นยังไง ถามไปใครเป็นยังไงบ้างพี่ใครโอ้ออนดีว่ะแต่ยอดดีว่ะเนี่ย
อ่า
งั้นก็ขอบคุณพี่มากฝากบอกเกษตรกรด้วยว่าของเราไม่ใช่ปูนขาวนะครับเราก็ลดต้นทุนนะครับพี่เพราะว่าถ้าพี่ไปใส่สูตรเสมอพวก16 16 15 5เนี่ยแพงราคาเกือบพันอย่างเงี้ยอันนี้มันแค่199เนี่ยดังนั้น199เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันดีแต่ว่าบางที เราก็อยากช่วยเกษตรกรนะขอบคุณพี่มากนะยังไงก็
199 บวกอีกบาทนึง
ชอบหลักชอบท่าอะไรแล้วเป็นหมอ
200 199ก็
ชอบ
199ก็ร้อย
100ไม่ต้องทอนไง
ไม่ใช่
ครับ
25 กิโล
25 กิโล
25 กิโลตกเลยแล้วโลเท่าไหร่วะ
โล8 บาท
โลประมาณ7 บาท 9ตีไป8 บาทครับ
7 บาท 7
8 บาท
ใช่ครับ
บาท
8 บาทถ้าเราใส่ต้นละโลนี่เดือนนึงเขากินแค่8
ต้นละ8
บาท
8 บาทใช่
ใช่ครับ
8 บาทเดือนละ8 บาท
ปีหนึ่งมี12 เดือน
12 เดือนเท่าไหร่ประหยัดเท่าไหร่
ครับ
ประหยัดต้นทุนไปเท่าไหร่วะไอ้
ครึ่งต่อครึ่งไงเอา
ครึ่งต่อครึ่ง
เพราะว่านู้นมันพันกว่า
10 เดือนมันก็80 บาท
ใช่80 บาท
96 บาทปีหนึ่ง
ถ้าเคมีอ่ะ ถ้าเคมีมันต้อง
12
เคมีโลนึง
พันกว่า
อืม
8 96
50
50
ใช่ไหม
ครับ
เคมี
12 8
กี่เท่า
55
กี่เท่าตัว
อย่าไปพูดแรงที
อืม
ไม่ใช่พูดถึงว่าประหยัดนะประหยัดเยอะนะพี่นะ
โอ้ประหยัด
ประหยัดเยอะนะ
ใช่แล้วต้นทุนนะ
ลดต้นทุนงั้นฝากพี่น้องเกษตรกรนั่นคือ
ใส่นี้ สัก2 รอบก็ไปใส่สีเขียว
สองรอบ สีเขียวหนึ่งรอบสีเขียวอย่างนี้เลย
เรามีที่เกี่ยวนะจ๊ะ
นี่สีเขียวเท่ากับสูตรเสมอ
มี อย่างนี้เลย
ทำมาต้นใหญ่โคนใหญ่ไหม
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ใช่
โอเค
อ่า
งั้นขอบคุณมากพี่นะวันนี้นะขอบคุณมากขอบคุณมากมันด้วยมันอุตส่าห์มาเป็น
จ้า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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อนครับผมครับ